สวัสดีพ่อแม่พี่น้องลูกหลานมื้อนี้แม่ก็สิหมกกบบ่ได้ขายดอกหมกกิน กบบ้านเฮา ให้ลูกให้หลานได้เบิ่งนำกันเนาะ ห่างหายไปหลายมื้อหลายเว้นแหน่บ่หลายก็สร้างเถาะ ตากล้องเพิ่นพาใส่ติ่งเพิ่นแมวโลดใครแต่บ่แตกคือแม่ คันสิบ่ถ่ายทำก็คือฮอดลูกหลานนี่ล่ะ มื้อนี้หมกกินบ่ได้ขาย ถ้าเบิ่งตอนหมกตอนหยังเนาะนี่ซับไปก็ได้หลายเติบล่ะ อยู่ดีมีแฮงอย่าลืมเบิ่งเด้อติดตามให้แม่กอพ่อถินในอีสานบ้านเฮาแหน่ <coughs> แป้งก็บ่ได้รูปนะ นี่พริก กบฟักแล้วล่ะพุ่น เอาซับแล้วสิตำเครื่องบาดนี้เครื่องหมก หัวตะไคร้ ใส่ละอันนั้นแม่ ปาดพริกไข่ใส่ก่อน มันจังแซ่บ แล้วแต่ผู้มักดอกเฮ็ดนี่ก็ได้ ผู้มักเอาแต่พริกไข่เอาแต่พริกสดเอาพริกแห้งก็ได้ กับหัวตะไคร้ เอ้ย หนาวมาแล้วบายยังก็ยาก
เขียนบอกว่าไอ้ที่ซุปไปพามาดิ
หั่นใส่มือนี่ล่ะลูกหั่นเอาเขียง
ไปหาย
แม่นหยังเดียวดิ
กันมันว่ามันสิพากันเลี้ยงเบียร์บ่แต่มื้อหุ่น ไปสีมันต่อย
เอาหยังเลี้ยงตะกาเน็ตก็ยังกู อันนี้หัวตะไคร้ หมกกบมันจะเจ็บ โอ้ยอยากหยังก็กินอยากเถียงกันหยังออกโลกโซเชียล พี่มาเอาไปเป็นหยังมันเอาไปหมกแม่พี่ มาเอาแม่ ใส่หัวตะไคร้ได้หลายไปลูกหลานมันหอม เอารสชาติบ้านเฮานี่ปีกล้วยก็มี ตำมะแข่ให้เบิ่งให้กินนำกันอยู่เครื่องเวทมะแข่
ข่อย
ดอกมันเฮาก็อ้อมหมากมันเฮาก็ตำโอ้ยกินกับข้าวแซ่บ
ตาหัว
เอ้ยเอ้ย ได้ก็กับบ่สำบายปานใดคือกันล่ะว่าพ่อให้ลูกเฮ็ด อยากซอยผมมาเป็นใส่ติ่ง เมื่อก็เอาเกลือใส่ ตาม ตำแต่ว่าไว้แน่นๆกันอย่าตำเฮะ ใส่เผ็ดหลายแม่ทวดกินน้ำบ่ได้
มันนอน
โอ้หนาว ก็ขึ้นเกือบซอก เป็น
เนี่ยจะไปหา
แค่สภามันนี่บ่คือเก่าสุขภาพก็ได้
มีกล่อง
ว่าคือหอดคือหอดลูกหอดหลาน
เห็นหนา
คือเก่าล่ะแนวคือเก่ามันก็สิ
แขกก็แล้วว่า
นะกบหน้ากบบ้านเฮาพ่อใหญ่เราหามา
บ่มีผมบ่เอาแบบเร็วเลยข่อยมันใจ
ยังให้ลูกหลานได้เห็นนำ
ผมบ่สิ
ดีใจมาอยากไอ้พอเทื่อก็บ่ให้กิน
ปกติไปเก
ให้กินอยู่คันมาหอดมาถึงกัน บ่มีแนวหนึ่งก็มีแนวหนึ่งไปเรื่อย
ว่าเกิดปกติ
ๆ
เอาหยังแต่นี้มาข้าวเดียว
คันตำบ่ละเอียดนี่มันสิตำหัวตะไคร้
บอลอันนั้นบอลบินใส่แว่นตาเลย
เหลือสองตัวจะเอาไปป่นกบก็ได้
สอด
อืดอืดตัว ของฮับกระเบิงสนับสนุนของแม่กอพอทิ้นให้อีสานบ้านเฮา เบิ่งให้แน่ติดตามให้แน่กดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งให้แจ้งเตือน นั่นล่ะ สิว่าคือเว้าแต่ความเก่าเว้าหาลูกหลานผู้ใหม่เบิ่ง ก็ให้กำลังใจไปเรื่อยๆอยู่ดีมีแรงสุขสุขคนลูกหลานเลย
เอาเดือนนั่นตัว ลูก
ผ่านพ้นไปนำกันทุกสิ่งทุกอย่าง
ผมแม่ที่เพิ่นเนี่ยว่า ง่วงยัง
ร่ำรวยเงินทองไหลหลั่งเข้าล่ะ ความเศร้าให้แล่นหนีโลดเด้อ
ลูกมันไอ้
โอ้หอมหอมหอม
แฮกไอ้ยังก็
เบิ่งบาดนี้ นี่มันหุ ใบพะอีตู ห่วยหลงตำอันนี้เว้ย หลงโบโบไปเว้ยตัวหลงเอาหัวหอมกับหัวกระเทียมใส่โอ้ย แต่พอมันเป็นงึกงักอันหนึ่ง จังที่มันต้องตำใหม่ตัวมันต้องถอนเลย จนสีหมวก็หลงเอาอันนี้ใส่ หัวเทียมหัวหอม ตำซะก่อนเอาไข่ลงอีก เป็นตาน้อย เอาไข่ลงน้ำมันจึงแสบลูกหลาน ใจโจร <laughs> เอา โอ้ จะเสียบพ่อลูกเว้ย หมอแม่ห่อนลูกบูบ่ ใส่ผักหลายๆบ่เสียบใส่ซ้ำนี่แหละ ลูกระบาดนี้ เอาฟืนใส่ในติฟืนอยู่สอมันจังได้กินไว้ เอาใส่แม่ร่นใหญ่ๆนั่น หมูกินเดียวนี่ หอมๆ ให้ตูบานเฮา นี่ เอาบ่ใส่ผักหลาย ใส่แล้วบักพริกหน่วยหักบังหันตี ครูก็จักหยุดโรงเรียนนี่หยังยากนำโควิดโคบ่ เอาสัตว์ลงๆเลย เอาฟืนนี่แหละขั้วบานๆเฮาอะ จักหน่อยก็ได้กิน นี่อ่ะปิดไว้บัดจักหน่อยจะมาเบิ่งตอนสุก สุกแล้วลูกหลานบัดนี้ มาสี่มึงนำกันกินนำกัน โอ้งามพะโล้เว้ย หมกใส่ไข่ เรียน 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 มันไปใส่
อาบน้ำแล้ว
เขามาเอาหมกกบไปกินดอก มาเด้อลูกหลานเด้อ โอ้ย แซ่บ นัวก็พอดี มื้อนี้บ่ได้ขายเด้อมื้อนี้ มีแฮงลูกหลาน กินหมกกบนำกัน เอาของแม่เอาพอลงให้แม่เด้อ เอาไว้ในตึงอ่ะ กินหมกกบนำกัน กบนา บ่ได้ขาย โอ้ย แสบพะโล้ น้อยสิมาเก็บมัน ความสุข กินแซ่บนอนหลับ ก็มีเท่านั้นแหละความสุข สุขกายสุขใจ ขึ้นอยู่กับเจ้าของ รวยปานใดก็บ่มีความสุขในครอบครัว มันก็บ่มีความหมายดอก ไปอยู่พอกินมีความสุขความเจริญมันก็ดีแล้ว พ่อใหญ่มาเก็บมันก่อน เดี๋ยวก็จะมาให้เรากินนำดอก มาเบิ่งตัวหมกมันนี่ดีพี่ ตัวสุกแล้ว
เดี๋ยว เดี๋ยว
โอ้ย แซ่บหลายลูกหลานเลย อยู่ดีมีแฮงเด้อ สุขภาพแข็งแรง ฮักแพงแบ่งปัน คิดสิ่งใดสมปรารถนา หายเคราะห์หายโศก หายโรคหายภัย ความสุขก็แล่นเข้า ความเศร้าให้แล่นหนีเด้อลูกหลาน ติดตามชมคลิปใหม่จ้า